สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนที่ติดตามช่องสาวใต้พาเพลินนะคะ วันนี้ก็พบกับเฟิร์นนี่แล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็มีเมนูเมี่ยงหอยนะเพื่อนนี่ง่าย มันเป็นหอยแครงเม็ดนุ่นนะคะเพื่อนๆไม่ใช่หอยแครงที่เขารบๆอันนี้ <laughs> ไม่ใช่หอยแครงนั่นนะคะ ไม่ใช่หอยแครงธรรมดาพูดนะเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าหอยแครงเม็ดนุ่นนะคะโลมันจะเบนๆแล้วก็รีๆว่าเพื่อนๆแต่มันก็คล้ายๆกันนะคะนี่โลมันจะอยู่แบบนี้ แต่ก็คล้ายนะคล้ายหอยแครงนู่นแหละ แต่ก็เส้นหมี่นะคะเพื่อนๆนี่เส้นหมี่เส้นหมี่เส้นหมี่แล้วก็น้ำจิ้มสุดแซ่บนะคะ กินกับแผ่นแป้งนะคะเพื่อนๆนี่ แผ่นรูแผ่นรู แต่ก็คาดไม่ได้น้ำ <laughs> มาพี่ มาเลยค่ะทุกคนมากินเมี่ยงหอยกันบ้านเฟิร์นเลย ชุบน้ำกันก่อน เมี่ยงหอยเสร็จมีปลาด้วยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าปลาน่าจะเอาไปทำที่อย่างโคตรทักเดียว โอ้ย เอ๊ะ น้ำมกใส่แผ่นแป้งเนี่ยเดี๋ยวมันพอง นะ เช็ดก็ได้
โตอีก นั่งได้ไหม
ได้
โปไม่เป็นมีคิดว่า
โอ้ มันจะก็ใส่มามันจะอร่อยก็เป็นมี อร่อยก็บ่อย แกะอ้อยใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องใช้ไอ้อันขี้ใช้มือนี่แหละ
พอดีวางเกียร์โอ้ยเสร็จ
สามตัว
เปงนวล
แป้งนวลเม็ดพอดี เมี่ยงอ้อยจ้าเมี่ยงอ้อยอร่อยอร่อยเมี่ยงอ้อยเม็ดขนุน นะคะเพื่อนๆได้แล้วจ้า น้ำจิ้มสุดแซ่บนะคะ
ดื่มใส่นี่มา ใช่
สุดยอด น้ำจิ้มแซ่บมาก
เนี่ย
ได้แล้วอ่ะค่ะ
จิ้มเลยปะเนี่ย
ได้แล้วจริง
จิ้มแบบเต็มคำ
ๆอร่อย อร่อยเวอร์เลย อร่อย อร่อยไหม กินอ้อยมามา กินอ้อยบำรุงอ้อย <laughs> ชากับมวนนี่แหละพี่น้อง ชากับมวน
น้ำจิ้มเปรี้ยวๆนะ
น้ำจิ้มไม่อร่อยอร่อยพี่ อร่อยอย่างเงี้ยเยย กำกับแกอ้อยนี่ไม่ต้องแรงเลยเล็บไม่จะมีเลย ดวนหมด ใส่อ้อยเยอะๆใส่อ้อยเยอะๆ
ใช้มือว่าดีจริง ใช้มือดีว่าดีได้มือดีว่าจริง แรงติดเปิด
ใส่อ้อยเยอะๆ ชากับตัวโน่นี่ฮิตเลยนะเพื่อนๆ เอาลืมแล้วไม่ได้ใส่แล้วตัวโน่ ไอ้ปักกี้ต้องชอบเลยเป็นขึ้นช่ายนะคะ พอเลย
ใส่สัก10 ตัว
ใส่มาม่าเลย นี่ได้ใส่180หนึ่งเน่นเต็มปากเต็มคำแต่ก็ว่ามันเหนียวตัวเยอะๆ ตัวเล็กมันจะไม่เหนียวแต่หอยเม็ดนุ่นนี่เด็กก็บอกเราว่า มันจะเหนียวว่าหอยแครงนู่เท่าคิดนะคะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าฝืนกินฝืนว่าก็รสชาติเหมือนกันแล้วก็ความเหนียวอะไรมันก็อร่อยเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆไม่มีแตกต่าง
ครั้งแรกเคยกิน
ครั้งแรกเลย อร่อยอ่ะพี่น้อง จุดๆ อร่อย
เลยที่น้ำจิ้มก่อน
แซ่บขนาด ช่วย บางคนก็ไม่กินแล้วเพื่อนแป้งเอาเองนะ
มวนไม่หยุดเลยนะ ว่ามวนไม่หยุดเลย
ถ้ายากได้กินได้นะฮะ
ต้องจุ่มด้านเดียว วางรอเด้
เอ้า
เอ๊ะ
ไม่จุ่มน้ำสิ
<laughs> เก็บขาดนะ
ความที่ ยากกินอ่ะเพื่อนๆ น้ำไม่ตันจุ่มเอาเลย ไม่ได้ยินชัดเจนไหมก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆ เราไม่เฟินตรงไว้นี่ไหม ตั้งไว้ข้างหลัง ใส่หอยมาม่าใส่หอยมาม่า
ไม่ใช่โทษ
ไม่ตัว กลัวไอ้น้ำนี่ไปติดแป้งปกติหลังมันนั่นอยู่ ช่วงเทเราแก้วไอ้นี่ชามะนะ
มันเป็นที่รับป้าการกินเนาะ
โอ้ยถ้าถามว่าทรมานมากการกินในเมี่ยงหอยแครงนี่ทรมานมากเพื่อนๆเล็บเฟือนไปเลยเพื่อนๆเล็บอ่ะไปเลยช่วงเทเราแก้วไอ้อัน ของร่อยมักจะ หากินยาก ทำกินก็ยาก
เราอยู่เหล่รอบด้านนะครับเพิ่งกินครั้งแรกเนี่ย
ครั้งแรกเลยนะเพื่อน เพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยครับ หอยแครงเม็ดนุ่นนะคะ ลงเลว่าถามคนเลยว่าร่อยไหมเราก็ว่ากินเหมือนเนี่ยนะมัน
หอยเน้นๆ
น้อยมากๆเลย รอบต่อไปน่าจะเมี่ยงปลาเพราะว่าฝนซื้อปลานิดหน่อยเดียว
หอมคุณเจ้า
บางคนก็ชอบผักชี
หอยไป
สุดๆ ทำเมี่ยงนะ ไม่ว่าเมี่ยงปลาเมี่ยงหอยนะคะเพื่อนๆน้ำจิ้มเนื้อเผ็ดเกิน เพราะว่าพอเผ็ดเกินแล้วมันจะกินได้ไม่กี่คำอ่ะ น้ำจิ้มพี่ใหม่ทำพอดีเลย
เนี่ย นี่กินกับเส้นหมี่นะ ถูกตีกินน้ำนมจีน
มันจะข้าวว่าเองเส้นหมี่อ่ะ
เดี๋ยวแต่คนชอบ
เดี๋ยวแต่ชอบนะ
แต่พี่บีว่านมจีนด้วยวะ เพราะนมจีนเส้นมันนิ่มอ่ะ
น้ำจิ้มเมี่ยงนี่มันต่างกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่อย่างเดียวนี่นะ
อืม
ต้องใส่ถั่ว
โอ้โหถูกใจนะ
ใส่ถั่วตัดอันเองเอพี่
อืม
ขนมถั่วตัดหรือว่าใส่ถั่วนี่ก็ได้ ถั่วลิสงนี่แหละเพื่อนๆ คนที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมมากดติดตามนะคะแล้วก็ช่วยกันรับชมให้ช่องสาวเฟิร์น <laughs> สื่อช่องสาวใต้ปากเลิน ยอดในการดูได้ถึงนะคะเพื่อนๆ เพื่อบางทีได้หยุดย่างทำ
รวย ลืมขึ้นชาติเลย
เอาแล้วเนี่ยเตือนอ่ะ
ไม่ใส่เลยกำนี่ ใส่แต่ห้อย นั่นเนาะ เก็บเลยยกล้อไปเลยด้วย พี่ว่าเอาโอ้หวาน
สุดๆเลย มันได้แรงอกอันพี่
อย่างเมี่ยงหมูจามจันมันเกิดดีนะ น่าอร่อยไหม เส้นไปตรงไหน คนตกๆนะ
พายุก้าวประเทศเลย ทางประเทศเลยโต้ก้นเปียตอนเนี้ย ยังไม่ได้ตัดดีอ่ะ บ่มีเงินส่งรถแล้วเด้ เวลาแกโอ้ยเนี่ยชาไปสักนิด
บอกว่าแหละมันเป็นศิลปะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
แต่เรานั่งกินจับข้าวปะกินอย่างเดียวมันก็ไม่น่าเลยละ
พี่ไม้เป็นคนชอบมากเพื่อนๆหอยแครง โล108นั่นน่ะตีหนังเหนียวนะเตียนรสสูง
อืม
เหนียว
12ตัวลูกยังจำได้เลย
แต่ว่าเหนียวมากเพื่อนๆมันโซ่ตัวเล็กๆไม่ได้
แต่เล็กเกินก็มันไม่อร่อย
มันก็ไม่ร่อยแล้วต้องกลางๆ
รื้อเลย
เออ
ตั้งไงก่อน เกลี่ยเกลี่ยให้มันตัวตัว หอยหลุด จุกเข้าไป ต้องดูดนิ้วนะ อร่อยพอเดียวอร่อยดูดนิ้ว
อร่อยมาก น้ำจิ้มนั้นท้ายร่อยคือมันต้องออกเค็มๆนะ
อืม
บางเจ้ามันทำไม่ได้ใส่เกลือมันไม่ร่อย เก็ตไหม
ไม่เกิด
ใคร อ๋อ เจ้าของช่วย
มากวาดอยู่นี่จริงเหรอจ๊ะ
แต่งยังไง
ใช่ไหมว่าอะไรเรื่อง
อ๋อ ไม่รู้อ่ะไอ้ปัญญา
นั่นคุณครับเหรอ
ใส่หอยเยอะๆ
อ๋อไม่พวก
คนที่ยังไม่เคยกินนะคะลองเลยว่า อร่อยไม่อร่อยนะ น้ำจิ้มก็ทำเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละเพื่อนๆแต่แค่เราใส่ถั่วลิสงหรือว่าใส่ถั่วนมถั่วตัดอันเพื่อนๆ
อุ้ยเตะเลยนะ หวังระเบิดอ่ะ อืม บีบแก่
ดึก <laughs> โต๊ะพี่ทำไม่ไกลเลียดดังเพอ
น้องนะตัวเตะตั้งตัวไม่เรียน วันที่เจอ3 ปีอะโต ทำเองว่างไป มันจะเหนียวว่าหอยแครงนะหอยนี่นะ รสชาติเดียวกันเลยแต่ว่า
พี่วันเหนียวเหรอ
เหนียวว่ะ กินหอมเลยรสชาติเดียวกัน
เหมือนนะ
เดี๋ยวจะจวนเจอละ หอยจะกินไม่ได้นี่หอยบิดนะ
หอยบิดไม่เจ้าเออ
คำเดียวไม่เหลือเว้ย
ปากเราไม่กว้างพอ
อยู่ด้วยเหรอ
ไม่ได้ขอบ
อืม
กินน้ำนิด
อืม อืม
มาค่ะเพื่อนๆ มากินเมี่ยงหอยกับเราดิ หมดเด้อ อร่อยมากเลยเพื่อน ได้แรง ฝนตกๆกัน เอ็งเออ น้องรู้แล้วแต่ว่าเขาก็ทำแก้เนื้อแก้ใส่ตุ้งข้าว แต่ก็บอกเราว่าแกงแกงนี่ เหมือนกันปอกเลย Thank you.
ข้าวกับบรรยากาศนะ แต่เดี๋ยวโอ้ยหลงใช่ไหม
ร้อยนั่งโลกี่ขีดแต่ไม่รู้มันโล80โล3ขีดโล2ขีดเนี่ย วะ
รู้ว่าเป็นเลือดเลือดตะกี้เนาะ
อืม
หวาน
มันหวานน้ำทะเลอะ
อืม เลือดเพชร
ไม่ใช่เพชร
เพชรแล้วเพชรแล้วที่นั่งทำเองอ่ะ กัดเพชรปือ น่ะ
อืม ถ้าใครไม่มีไอ้ผักสลัด สามารถใช้ผักกาดแก้วได้นะคะ กินเหมือนนะ
ใบจะปลูกก็จะได้หอมดีนะ
แล้วแต่ใครชอบ
อืม
เดี๋ยวคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเวลาเพื่อนอัปเดตลงเพราะว่าเพื่อนต้องใช้เน็ตซิมนะครับถึงมันจะช้ามาไม่ได้ลงไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมมากดติดตามให้ช่องสไตล์ผาพื้นด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมมาชมให้มันได้แรงออกไปเลยนะคะพี่น้องแล้วก็เจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ